มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพิ่มเงินบัตรคนจน รับเงินย้อนหลัง 5 เดือนรวดค่ะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ อนุมัติการจ่ายเงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยกรมบัญชีกลางจะดำเนินการโอนงวดแรกในช่วงปลายเดือนเมษายน 2565 สำหรับแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 ดังนี้ค่ะ 1. ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 ต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุ 100 บาทต่อเดือน 2. ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุ 50 บาทต่อเดือน ในปีงบประมาณ 2565 จะจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุงวดแรก ในเดือนเมษายน 2565 นะคะ ซึ่งเป็นการจ่ายสำหรับเดือนตุลาคม 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 โดยกรมบัญชีกลางแจ้งกำหนดการโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐงวดแรกในช่วงปลายเดือนเมษา 2565 และงวดถัดไปจะดำเนินการจ่ายเป็นรายเดือนตั้งแต่พฤษภาคมถึงกันยายน 2565 ค่ะ อย่างไรก็ตามปี 2565 สำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะมีการพิจารณาหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขต่างๆสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยให้ตรงจุดมากที่สุด ที่ประชาชนสามารถใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ โดยเบื้องต้นได้กำหนดเกณฑ์เอาไว้แล้วค่ะ เกณฑ์กำหนดนะคะ 1. สัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ รายได้ทั้งครอบครัวนะคะ รวมกันแล้วไม่เกิน 200,000 บาท ไม่มีหรือว่ามีทรัพย์สินทางการเงิน รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนได้แม้ว่าไม่มีโทรศัพท์มือถือค่ะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการเก่านะคะ ต้องลงทะเบียนใหม่ หากถือครองกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินอยู่จะต้องเป็นบ้านหรือว่าทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวา ห้องชุดนะคะ ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางวา ส่วนกรณีที่เป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรด้วย ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 10 ไร่นะคะ หรือว่าในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่น ไม่ใช่เพื่อการเกษตร มีพื้นที่ไม่เกิน 1 ไร่ค่ะ เพิ่มเงินบัตรคนจน รับเงินย้อนหลัง 5 เดือนรวดนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ